ษาเดี๋ยวนี้ล่ะคุณจำลองขาคุณเป็นโรคอีหยังคือมาหาหมอค่ะ
เอ๊ะหมอใหญ่นี่คันเพิ่นหูจักโรคมันสิมาหาหมอหาสิแตกอย่างเดี๋ยวนี้
ถามเพิ่นข้าเพิ่นหูโลกก็สิได้ไปนอนเว้น <laughs> คันบ่หูเดี๋ยวหมอจะจับชีพจรคุณดูก่อนนะคะ
เอ๊ะ
ว่าคุณเป็นโรคอีหยังกันแน่
โอ้ยหมอใหญ่
อีหยัง
จะบ้าติที่ประจรนะเขาก็ต้องจับตรงนี้ถึงจะรู้ว่าเป็นโรคไง
เป็นหยัง เอ๊ะเป็นหยังจะมาโฉหมอไงอย่างงี้
เอา
หมอเรียนมาแบบไหนก็ต้องจับแบบนั้นมีสองหมอต้องให้ความร่วมมือกันถอยไป
โอ้ยค่ะ
นิสัยเสือ <laughs> มันว่ามันใจจับอีกก้อนเว้ย วิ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 
นี่อย่างอีบัตร
ชีพจรจะไหนจะสู่มือหมอ
ว้ายมันเป็นจังไหนค่ะหมอใหญ่
ชีพจรจะไหนจะแกนขึ้นแกนขึ้นจะสั้นโอ้ยหมอไงงอ
อย่างงต่อจ้าหมอใหญ่ขี้เดียด
ปาก เป็นแบบนี้หมอจะขอใช้เครื่องตรวจช่วย
ค่ะ
เดี๋ยวมันจะสู่มือหมออีก
ค่ะ
นะคะ เอาเป็นโรคนี่อย่างคือมีจิ้มซิมจังซี่นี่
โอ้ยมันบ่มีจะไหนหมอใหญ่บ่เอาสายตรวจใส่หูหั่นน่ะ
<laughs> มีแต่ตรวจกับตรวจลืมเอานี่สิ
ฮะ
หมอใหญ่ลืมเอานี่สิ
ใส่หยังก่อ
โอ้ยใส่หัว
หูกะว่าหูได้แหละ หลุดว่าอ้าปาก
หมออยากอายอ้า
โอ้ย
อ๋ออ๋อ
ไม่หยัง
รู้แล้วรู้แล้ว
รู้หยังคะ
คุณจำลองให้เป็นโรคเมียหลายคน
ว้ายโรคกันนี่เฮ็ดจังไดฮะเนี่ย
หมอใกล้ป่วยอยู่ต้องดื่มยาชุด
อ๋อโรคแบบนี้ต้องดื่มยาชู
ค่ะเดี๋ยวหมอจะจัดยาให้ชุดเดียวหาย
จัดมาเลยค่ะ
นี่ค่ะเม็ดยายียี
อะ
เม็ดยายียี
อีหยังก่อน
โอ๊ยหมอไงบอกว่ายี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 
เอ๊ะข้าเจ้าเอิ้นทิพฟรี
หมอคือเอิญยียีฉันอันนี้หนูตาโคย
อีหยังก่อน
หนูตาโคย
โอ้ยเม็ดขาวๆนี่ข้าเจ้าเอิ้นยาพารา
พารา
จ้าคุณจับลองรีบดื่มนะคะ
โอ้ยดื่มแบบนี้บ่ได้มันบ่ขั้นในครบชุด
อ๋อ
เหลือชนิดแคปชูน
ค่ะ
นี่ได้แคปชูนมัน
ไป หมอใหญ่ เฮ็ดจังไดสิกินได้หีเนี่ย
เอากินบ่ได้จังไหนหมอไงเขียนติดไว้ข้างเม็ดมืออ่านบ่ออกกินนี่
เขียนว่าจังไดคือ
ห้ามเคี้ยวก่อนกลืน
อ๋อ
วงเล็บห้ามย่ำ
ค่ะ
ให้ลึดเลย
วายให้กินน้ำนำก้นบอล
ไม่ต้องเดี๋ยวมันจะแทน
ค่ะคุณจำลอง กล้าดื่มบ่คะวิคุณจำลองแกงหัวงึกงากงึกงาก
ขันประกาศดื่มเอายังงี้
เอายังไง
หมอเตรียมมาสองงี
ฮะ
หมอเตรียมมาสองงี
อหย่างก่อน
อยู่ในนี่เป็นชิ้นยีเปล
ฮะ
อยู่ในนี่เป็นชิ้นยีเปล
ชนิดอย่างก่อน
โอ้ยชนิดฝน
โอ๊ย น้ำลายหมอใหญ่มาหลายใช่ไหมนี่โอ้กูได้สิเป็นว่อนะหมอใหญ่ฝนกับว่าฝนดีๆเนาะหลุดเจ๋เจ๋ฟังเนี่ย
ฝน อยู่ปานไหนกระดาษ หมอเล่นจบน
นอกไหนเดี๋ยวนี้
อกวัดนี่
เอ๊
นี่แคปชูนชนิดเปล
ค่ะเดี๋ยวหนูจะเฟอเอง คุณจำลอง เดี๋ยวหมอจะปนยาท่าให้นะคะเชิญประทับตรงนี้ค่ะ เชิญนางยองๆนะคะแล้วก็กองก้นโกงโกะขึ้นนิดนึงค่ะกองโกงโกะจังสีนานา ขอบคุณค่ะ
ท่าให้เพื่อนบานิท่า หามเอ้ยหมอบ่ไข่เป็นอย่างจังท่าให้หมอนะ
เอ๊ะมันสิมาแปดหมอน่ะนะไม่เห็นตีไข่แวดนกมันแปดกันนี่หมอไงนี่วุ่นวายวุ่นวาย
กูขี้เดียดปากหมอน้อย ซุปนั่นเขาว่าไข่เอ๊ะเขานอนตื่นไหมเขาเลยเป็นตูบชู
หมอไงนี่เป็นอย่างมากกับสิมายากนะหมออีกเป็นคนของประชาชนต้องทำงานให้รอบคอ
โอ้ยปากจะไหนมากวางปากเถอะ ไม่อย่างหลัง
คุณหมอ
เอง
หอดคิวไป
หอดราคาตามตูดหมอมาเลยหมอไง
อีหยัง
เพิ่นเตรียมพร้อมที่สิเข้าเยี่ยมแล้ว
เชิญเขาเข้ามาเยี่ยมได้เลย
ค่ะค่ะเก็บเม็ดยาไปก่อน
นิสัยเสือ
ไม่อย่างอิง
เป็นอย่างจะย้อนเม็ดยาตกลงมาตึกหีหมอไงนี่
โอ้ยหนูย้อนขึ้นบนฟ้าปุ่นน่ะ
ย้อนขึ้นบนฟ้าสิเป็นหยังมันตกลงมาตึกหีหมอไงนี่
ตกอีกแล้วก็ออกในเปียงวะ
เอาออกแม่มึงจังไดหมอไงกำลังมีแห้งนั่นน่ะ
เอาละ ปุ่นไว้ เชิญเยี่ยมได้ตามสบายนะคะ5 นาทีเพราะว่าคนป่วยเราจะได้นอนพักผ่อนนะคะ